สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่อาคารอเนกประสงค์ค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่ได้รับน้องทหารใหม่เข้ากองประจำการ โดยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นหน่วยรับผิดชอบในการรับทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าสู่กองประจำการค่ะ ซึ่งเราก็จะได้มีการแบ่งแยกนะคะ คัดกรองน้องๆทหารใหม่ออกเป็น สาม ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือกลุ่มสีเขียว กลุ่มสีเหลือง แล้วก็กลุ่มสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการตรวจหาเชื้อกันค่ะ จุดนี้เป็นจุดอะไรคะ
เป็นจุดลงรถที่รับทหารมาจากจังหวัดชัยภูมิครับ ก็จะมีแยกเป็นจุดคัดกรองด้วย คือแยกฐานแยกเป็นสองส่วน คือข้างหน้าจุดคัดกรองสีที่สีเขียวข้างหลังเป็นจุดคัดกรองสีแดง เมื่อฐานกำลังพลลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีเจ้าที่ขึ้นไปทำความสะอาดบนรถให้ด้วย
เอาละค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดตรวจสำหรับคนที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะ และจุดนี้ก็เป็นจุดที่น้องๆที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงนะคะ เราก็จะมีการคัดกรองนะคะ น้องๆ ซึ่งก็จะจัดเป็นกลุ่มสีแดง เราก็จะมีการทำการซักประวัตินะคะสำหรับน้องๆที่ได้เดินทางมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปกันเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดเรียกตรวจ แล้วก็จุดสำหรับน้องๆนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มสีเขียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตรงจุดนี้เป็นจุดอะไรคะ
ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะจะเป็นจุดบริการของโรงพยาบาลค่ายสุรนารีค่ะจะเป็นจุดที่แยกแบบคัดกรองปัจจัยเสี่ยงของน้องทหารที่มาว่าจะเป็นกลุ่มสีเหลืองหรือว่าเป็นกลุ่มสีแดงค่ะแล้วก็พอหลังจากแยกได้แล้วถ้าเป็นกลุ่มสีเขียวนะคะน้องทหารจะได้รับการติดสติกเกอร์ค่ะแล้วก็เดินไปซักประวัติเพิ่มเติมค่ะว่ามาจากพื้นที่เสี่ยงไหมมีอาการใดๆที่เสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อโควิดหรือเปล่าค่ะ
คะ
ตรงนี้เป็นจุดซักประวัติเพิ่มเติมของทหารกลุ่มที่สีเขียวนะคะ ก็หลังจากซักประวัติเสร็จจากตรงนี้นะคะ เราจะส่งไปเพื่อคัดแยกเพื่อส่งไป swab
ค่ะ
rapid test นะคะ ภาษาทางการแพทย์เนาะ rapid test เสร็จแล้วเราจะส่งต่อไปให้น้องทหารรอฟังผลตรวจ rapid test ก่อน ถ้าสมมุติว่าผลตรวจ rapid test เป็นลบ เราถึงจะจำหน่ายน้องทหารให้เข้าหน่วย ถ้ากรณีที่ผล rapid test เป็นบวก
ค่ะ
เราจะดึงตัวน้องทหารกลับมาเพื่อไปตรวจในกลุ่มสีแดง เพื่อตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นการตรวจหาเชื้อโควิด ชนิดหนึ่งอย่างละเอียดค่ะ
เอาละค่ะ ระหว่างรอผลตรวจนะคะ น้องๆก็จะได้เข้าทำการพักคอยนะคะ ราวๆประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
จุดนี้จะเป็นจุดคัดแยกนะครับ ส่งน้องทหารเข้าสู่หน่วยนะครับ ก็จะมีการคัดแยกระหว่างน้องที่มีผลตรวจมาแล้วนะครับ จากทางอำเภอนะครับ ส่วนที่น้องมีผลมาแล้วก็จะส่งเข้าหน่วยได้เลยนะครับ โดยแยกตามหน่วยสังกัดของน้องนะครับ ส่วนที่มาทำการตรวจคัดกรองที่นี่นะครับ จะไปนั่งรออีกเต็นท์หนึ่งนะครับ เพื่อรอผลตรวจออก เมื่อผลตรวจมาว่าเป็น negative ก็จะส่งน้องเข้าหน่วยอีกทีครับ สำหรับกรณีที่ตรวจแล้วผลเป็นบวกนะครับหรือ positive นะครับ เราจะคัดแยกน้องออกมานะครับ แล้วก็จะทำการนำส่งน้องไปจุดสำหรับผู้ที่เป็นผู้เสี่ยงหรือกลุ่มสีแดงนะครับ โดยจะเดินอ้อมทางด้านสนามกีฬาด้านหน้านะครับ ไปสู่จุดคัดกรองอีกทีหนึ่งเพื่อเข้าสู่กระบวนการของผู้ที่มีความเสี่ยงสูงอีกทีครับ
ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศการรับน้องทหารใหม่ รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่หนึ่ง ซึ่งกองทัพภาคที่สองก็ได้ปฏิบัติตามมาตรการของกองทัพบก ที่ให้หน่วยได้ดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด